ไอ้กล้วยก็ห่อเดียวกล้วยก็เอากระติกเดียวนะ
กล้วยห่อคนเดียวไหม
เฮ้ยยายม้วยไม่มา
<coughs> เฮ้ยวันนี้วันอาทิตย์อีสาวอยู่อะ เล่นไพ่เลย
นี่ก็ เราจะจ้างผู้สูงอายุ ห่อนี่ก็ห่อละ4 บาทเพื่อนๆ เพื่อที่ผู้สูงอายุเขาก็มีรายได้เขา นั่งค่อยๆห่อไป ทุกๆครั้งเวลาผู้จัดไลฟ์สดเวลาทำแผ่นอย่างเงี้ย <coughs> หน้าเตามันร้อน ผู้จัดไม่สามารถที่จะละคุยหรือละแนะแนวการทำได้เลย เพราะถ้าละปุ๊บ <coughs> หน้าเตามันร้อนจัดแป้งมันก็จะร่อน ร่อนแล้วก็จะเสีย แป้ง10 กิโลนี่สามารถทำแผ่นได้1,000 กว่าแผ่นนะเพื่อน นี่ถ้าเราไปซื้อเขาในตัวละ5 บาทนะเนี่ย เนี่ยตัวละ5 บาทเลยเนี่ย อันนี้เป็นไส้ผัก ไส้ผักรวม ลอกๆแล้วก็ใส่กระติกไว้เลยแม่ลอกๆแล้วใส่กระติกไว้เลย ไม่งั้นใส่ถุงหุ้มไว้ ติดตามแล้วค่ะโอ้ขอบคุณค่ะคุณดวงกมล ไปทักที่ใต้คลิปไปด้วยนะเพราะว่าเวลาผู้จัดลงไลฟ์แล้วมันจะตามหายุทธไม่เจอเลย ถ้าทักไว้เดี๋ยวผู้จัดก็จะลงไลฟ์เสร็จก็จะกลับไปติดตาม
5 บาท เอาห่อใส่เผือกสักสองสามตัวดิ
ฮะ ห่อไอ้ใคร
อีกใส่เผือกเออนี่บอกอ่ะนี่เผือกนี่ก็ดูเผือก
อ๋อไส้เผือก อันนี้มันจะเป็นไส้เผือกอีกนะเพื่อน
เอาเผือกผสมกับวุ้นเส้นเขาได้เลยนะเนี่ย
นี่เป็นไส้เผือกนะเพื่อนเนี่ย เราจะผสมกับไอ้วุ้นเส้นวุ้นเส้นนี่คือเราผสมส่วนผสมไว้เรียบร้อยแล้วเราจะผสมไอ้นิดหน่อย นี่นะเพื่อนมันไส้เผือกจะเป็นแบบนี้
บอกแล้วเปลี่ยนเป็นเส้น
ขูดเป็นเส้น
เอา
เวลาเราทอดออกมานี่หักมานี่จะหอมเผือกมากเลย
อร่อย
นี่เผือกส่วนมากคนชอบกินเผือก เพราะเผือกมันจะหอม เวลาเราทอดเสร็จออกมาเนี่ย <coughs> นี่เป็นไส้เผือก
เนี่ยละเก็บน้ำจิ้มละ
จิ้ม เดี๋ยวเราทอดให้เป็นตัวมาครับ ผักเนี่ยลองเนี่ยผัก เดี๋ยวนี้เราจะทำวิธีการห่อและก็ทอด ให้เพื่อนๆดูเราจะมาจิ้มกับน้ำจิ้มไก่นี่จ้ะเพื่อนเนี่ยเราซื้อตามร้านค้าได้เนี่ย ถ้าผักแอมแก้ผักแอมก็เราก็ใช้ผักกาดหอม แล้วก็ใบโหระพาโหระพานี่เข้ากันดีมากเลย แล้วก็แตงกวานี่สุดยอด นี่เป็นไส้เผือกกับไส้ผัก นี่เป็นไส้เผือก